ใครวะคนนี้ใครอ่ะ
โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้เรากำลังไปร้านอาหารนะครับ ตอนนี้เรากำลังไปร้านอาหารนะครับ เดี๋ยวดูระหว่างเส้นทาง
โอเจ๊
อันนี้คือเราพวกร่วมทางทั้งหลายนะครับ เราทางกันไปนะครับตอนนี้ กินข้าวคนไหนตอนนี้เราก็มาถึงร้านอาหารที่เขาได้ลงมือไว้นี่นะครับเราผู้คน อยู่ใกล้เกินไปแล้ว นี่นะครับร้านอาหารที่เขา
เอาจริงไหมเอาจริงไหม
เรื่องลือ
แค่ทางนี้มันก็เหมือนอยู่ต่างประเทศแล้วอ่ะ
เอาจริงก็ใช่นะ
เขาเปิดร้านเขาเปิด หน้าร้านแล้ว
น้ำหยด นี่ครับร้านอาหาร ฮะ <laughs> ถอดอะไร
เป็นร้านอาหารฝรั่งเศสครั้งแรก
ใส่ได้ไม่เป็นไรเท่ดีแต่ที่ราคาอย่าใส่นะเดี๋ยวมองไม่เห็นอาหาร
<laughs> ไม่เป็นไรผม
สวัสดีสาวน้อยหนุ่มน้อยทั้งหลาย
สวัสดี
เลือกที่นั่งได้เลยเลือกที่รักมักที่ชังใช่ครับขอบคุณมากถึงไม่ใช่ร้านผมแต่ก็รู้สึกดีใจ
โอ้
อุ้ยนั่งนี่บ้างได้ฟิลค่ะร้านนั่งนี่มา
โอ้ มันเสียบรรยากาศพอมีกระเป๋าอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเค โอเคนะครับเราตอนนี้เรามาอยู่กับการ เราอยู่ที่ร้านอาหารฝรั่งเศส
เดี๋ยวกูได้
ไม่เปิดกล้องหลังไม่ได้กล้องหลังมันเสียเอ้ยกล้องหน้าเสียกล้องหน้าเสียพูดผิด
พอแล้วพอแล้ว ก็น่าเสียไหนดูหน่อยก็นะ
กูแจ็ค ช่วยไปถ่ายวิดีโอในห้องครัวให้หน่อยดิ อันนี้เราเพื่อพวกพ้องที่มานั่งโต๊ะเรานะครับ
พอได้แล้วอย่าลง YouTube นะครับ
ทำไมอ่ะ ทำไม
เรารู้เลยว่าเธอต้องลง YouTube แน่นอนใช่ไหม
ก็เราเป็นยูทูบเบอร์เราก็ต้องหาคอนเทนต์
มันจริงนะ
เราก็ต้องหาคอนเทนต์ดิ คอนเทนต์ถ่ายทำ เพื่อจะได้ช่องจะได้มีอะไรจะได้มีคนดู ฮะ อันนี้คือเราอาจารย์ที่มา
สาว
<laughs> มาร่วมกินข้าวกับพวกเรานะครับ
โคตรน่าเอออะ
ก็ไลฟ์แบบลง YouTube อะไรอย่างงี้ ต้องเก็บรายละเอียดรอบข้างให้หมด แม่จะได้จำได้ว่าอยู่ไหน อ๋อ Gino XD
เจโนส
2.0 G ครับ
อ๋อจีใช่ไหมจีโน่
ตัว G ครับ คือว่า
จีโน่อะไรนะ แบบรหัส Android ไม่เอาแบบ Mark II ไปเลยอะแบบนี่กระตา
ไม่รู้คลิปยาวขนาดนี้จะลง YouTube ได้หรือเปล่า
พอแล้วอารักษ์เก็บรายละเอียดแล้ว
คลังแอลกอฮอล์ มันมีห้องเดียว ถ้าไม่งั้นอ่ะผมให้ยืมห้องน้ำผู้ชาย เอ้ยห้องน้ำพนักงาน ตามสบายนะ ห้องน้ำอยู่นี่จ้ะ กลัวป่ะเนี่ย ถ้ากลัวเราเข้าไว้
ว้าวกลัวจิ้งจกจังเลย โอเคนะครับ เราจะมาสำรวจแถวนี้ มีผ้า มี
เอาไปเลยไหม
ฮะ
เอาเพลงเลยไหม
เอา เพลงญี่ปุ่นอะ
เพลงญี่ปุ่นนะเพลงอะไร
เรียกอะไรก็ได้แต่เป็นญี่ปุ่นอะ
เดี๋ยวจัดการให้เพลงนึง
เพราะชอบ
เดี๋ยวรออยู่ข้างล่าง
แป๊บนึงนะขอเข้าห้องน้ำก่อน เวลาเข้าห้องน้ำ โอเค แล้วก็ได้เวลา โอเค เสร็จแล้ว แล้วก็ What? แล้วทำไมพอตรงนี้มันเป็นอะไรไม่รู้เออช่างเถอะ โอเค โอเคครับได้เวลา โอเคนะครับ ได้เวลาลงมาข้างล่างกันนะ
พร้อมแล้วครับ
อารักษ์ช้าๆอารักษ์ช้าๆเลยอารักษ์นี่ทำเป็นนะเนี่ย รู้จักมุมกล้องอ่ะ
คราวนี้วิธีการทานนะอย่างที่บอกคว่ำส้อม คว่ำมีดแล้วก็ค่อยหั่นสไลด์ลงไป ใช้ส้อมจับให้เนื้อปลาที่ไม่ ไม่จำเป็นแล้วแต่ที่เราชอบ พอชั่นบางคนก็คือ
เอ็มเอ็ม
เดี๋ยวแม่มารับครับ พาแล้วแม่ไป